ก็ยังว่าข่อยอยากลองเซิงเจ้า
เจ้าอยากลองเซิงข่อยแม่นบ่
เออข่อยอยากลองเซิงเจ้า
เออมื้อแลงเจ้าจะค่อยลองเซิงข่อยก็ได้มื้อแลงก่อน
เอาลองตอนนี้บ่ได้บ่เฒ่า ข่อยอยากลองตอนนี้
เจ้าสิมาลองตอนนี้แผลใดมันแจ้งมันอันนี้เศร้าแล้วเฮ็ดกับเขาวแล้วนี่
เอ อก็ตอนนี้ล่ะก็ลองอยู่นี่ล่ะเฒ่า
เป็นบ้าบ่สิมาลองอีหยังอยู่นี่เฮ็ดกับเขาวกับน้ำอยู่
เอ้า มันบ่ได้เลือกเวลาได้เฒ่าลองเซิงน่ะตอนไหนก็ได้
เอ้า เท่านี่
อีหยัง
เฮ้ยเว้ามาแล้วคุณหวยว่ะ
อีหยังล่ะ
มา มา
ไปไส
มามามา
อีหยัง
มา
อีหยัง
มาบ่ต้องลองดอกเซิงให้มันแล้วมา
เซิงอีหยังเฒ่า
เออก็มาที่แหละก่อนจะให้เจ้าลองเซิง
เซิงอีหยังต้องหมายถึงอีหยังเดี๋ยวนี้
เอ้าก็ลองเซิงงึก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 นี่ล่ะ
โอ้ยยังสิเป็นบ้าข่อยหมายถึงว่าลองเซิงลองลองความหูลองสมองเจ้านี่มามามาเซิงกันงับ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 จังสี่ได้เดี๋ยวนี้ลองเชิงหูจักบ่ลองเชิงน่ะ
โว้ย
เออหูจักบ่
เจ้าก็บอกว่าลองสมองปัญญาก็ว่านี่เป็นหยังอันนี้
เขาเอิ้นว่าลองเซิง
โอ้ย ไอ้สิไปหู แน่ว่าเซิง ข่อยก็เซิงงึกงึกงึก
เป็นบ้า ยังว่าลองเซิงลองเซิง ตอนนั้นมันต้องลองดอกเซิงกันโดนแล้ว โอ้ ไป หนีเศร้าซ่องและล่ะ
แผลได้อีกโอ้ย